ฮะขับรถเล่น
มาจากกรุงเทพอ่ะ
เออแล้วขับกลับ เฮ้ยไปรุ่นทำอะไรอ่ะ
เติมเติมน้ำมันครับ
นะครับตอนนี้ก็ได้ล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไปปิกนิกกันที่อ่างเก็บน้ำซับประดู่นะครับผมที่สีคิ้วนะครับแถวบ้านผมเองนี่แหละตอนนี้ก็ล้างรถที่บ้านเพื่อนเสร็จแล้วว่า
ร้านติ๊กนะ ร้านติ๊ก
เออ
อยู่ข้างบนอ่ะร้านข้างบนนะร้านที่สามอ่ะ
โอเคไปสังกะสีบ้านหลังนี้โคตรคลาสสิกอะดูดิเป็นบ้านไม้สองชั้นสังกะสีทั้งบ้านคลาสสิกจัด น้ำมันยังไม่ได้เติมเลย เอ้ยแดดออกแล้วเว้ย อะไรวะติดแต่ไฟแดงไว้วันนี้ ดูทางเข้าสิ <laughs> เฮ้ยดีนะฝนหยุดตกแล้ว ยังพอมีดงมีแดดหน่อย เฮดโด ต้องดูบรรยากาศหน่อยนะครับ ต้องดูบรรยากาศสักหน่อยนะครับผม น้ำขึ้นนะเนี่ย โอ้ยคนเยอะนะเนี่ย ร้านข้างหน้าน่าจะบรรยากาศดี ไอ้บอมบอกว่าร้านติ๊ก อยู่หน้าหน้าหน่อย <laughs> เรามาสลังสุดเลย เออแต่คนเยอะดีอ่ะ ถือว่าโอเคนะขนาดโควิดเนาะ ว้าว เขาเห็นเราคงแบบว่าเอ้ยมึงหลงฝูงมาหรือเปล่ามาคันเดียว <laughs> ที่ไหนได้ขับมาคนเดียวไม่แบ่งเทพ บ้าไปแล้ว โอ้โหบรรยากาศดีจัด ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับยังไม่ถึงร้าน <laughs> เออ คนเยอะแทบจะทุกร้านเลยนะเนี่ย <laughs> แวะไปหาเสี่ยเมย์ก่อนนะครับ ฮะขับรถเล่น
มาจากกรุงเทพอ่ะ
เออแล้วขับกลับไปได้เข้าบ้าน
นานบอกแล้ว
ฮะ
ก็บอกไอ้แป๊บอยู่ว่านิวมันมาจากกรุงเทพหรือเปล่าวะ
<laughs>
บี เอ็ม เลยเหรอพี่ บี เอ็ม เลยเหรอพี่
ครับ
มาจากกรุงเทพน่ะมาจากกรุงเทพน่ะ
เออเออ
ขยันขี่มาแท้
ถึงเร็วอยู่ตอนแรกดู จี พี เอส ประมาณสามชั่วโมงประมาณชั่วโมงไม่ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วมอไซค์ถือว่าไม่นานมาก
ยังว่านิว
ไม่เคยจับเวลาเลย
นิวมาอ๋ออยู่กรุงเทพไม่ใช่เหรอวะคือลงเขา
มันเบื่อเว้ยกรุงเทพอะร้านข้าวร้านอะไรก็ปิดหมดเลย
เนี่ย
อืมร้านติ๊กไม่อยู่ตรงไหนเพื่อน
ฮะ
ร้านติ๊ก
ติ๊กปลาเผา อยู่กลางนู่นเหรอมั้ง
ใช่ไหมไปทางนี้ใช่ไหม
เออนั่นแหละอ๋อนัดมันนัดอยู่ร้านติ๊กนะ
เออ
สวยว่านิว
<laughs> กูไม่รู้มันมานี่ เจอไอโก้อยู่ไอโก้อยู่บ้าน
เนี่ย
เออ
เสียงครับพ่อ
จากกรุงเทพมากี่ชั่วโมงพี่
ชั่วโมงครึ่งครับ
ฮะฮะ เท่าไหร่พี่อาร์ตมาเท่าไหร่
มาเรื่อยๆร้อยแปดร้อยเก้า
โอ้ยโอ้ย พวกนี้มันมันนิ่งเนาะนิวเนาะ
เออ
เบาเนาะ
น้องเป็นไม้ต้องเปิด
นิวถ่ายรูปให้เลยว่าอยากขึ้น
ได้ได้ ถุงมือถ่ายได้วะมันมันมันล็อกอยู่ปะเนี่ย
เดี๋ยวจะออกสักคัน ให้เสียนิวพาไปออก
ไอ้เม มันล็อกอยู่ปะเนี่ย
โอ้ แป๊บ ไป กูไม่เมื่อยนะนิว
เมื่อยเด้ เฮ้ย มันเด้งอ่ะ ได้ไหม
นี่
ได้ไหม
โอ้ยสวยด้วยเฮ้ยมันไม่เมื่อยนะวะ
คนเยอะเนี่ยเนาะ
โอ้ยอาทิตย์ก่อนเยอะกว่านี้นะนิว
อืม
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะ ขี่มาจากนู่น
อ้าว <laughs> ไปละไปเจอกัน
มาใครจะขี่นะ
ไอ้เหี้ย กูขับวนสามสี่รอบแล้ว
ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้นี่
จอดน่ะ สวัสดีครับ
กินปลาได้ทุก ปลานิลได้เนาะ
มีหอยไหม
ไปโบไปซื้อไหมล่ะ ไปซื้อไหมล่ะ
ซื้ออะไรวะ
หอย
จ้าเอ๋
พาไปดูบรรยากาศ
ดิวกินข้าวยัง
จ๊ะเอ๋
เอาข้าวไหม
เดี๋ยว
ข้าวไหม
โอ้โหบรรยากาศ สาวๆมีสาวๆดูไหมเนี่ยโอ้โหมีอยู่วะเนี่ย นี่ก็จะเป็น โอ้โห เป็นอะไรเขาทำแบบโขดหินตรงนี้ แล้วก็มีคนเล่นน้ำโอเคบรรยากาศใช้ได้ ไม่ได้มานานจัดโอเคอยู่น่ารักอยู่เมียเขา <laughs> โอเคขอตัวทานข้าวเพื่อนๆก่อนนะครับผม เฮ้ยไปรุ่นทำอะไรอ่ะ <laughs> นั่งทำอุปกรณ์เหรอเราอ่ะ
เติมเติมน้ำมันครับเติมน้ำมัน
<laughs> อันนี้เขาเรียกอะไรน้ำมันก๊าซ
น้ำมันกา ต้องแบบในคลิปไหมผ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 มยังไม่ได้นอนเลย
ฮะ <laughs> เอาเอาไหมล่ะ
ร้าน บ้านเพื่อนผมอยู่ข้างๆผม
ไม่รู้กู
ผมไม่รู้
<laughs>
มาหาเพื่อนผมเพื่อนผมอยู่ข้างๆไม่รู้แค่นี้แหละ
แล้วก็ไงต่อ เอามันนั่งทำอุปกรณ์อยู่ไม่ใช่เหรอ
ทำอะไรอ่ะที่ตำรวจถามทำอะไรอ่ะทำอุปกรณ์
<laughs>
อุปกรณ์อะไรดูดยา
เออ ยังไม่ได้นอนด้วย
ยังไม่ได้นอนเลย
<laughs> แล้วนี่มึงจะรู้ได้ไงว่ามันเต็มไม่เต็ม
หมดขวดหนึ่งพอดี
อ๋อ แล้วจุดตรงนี้เลยปะหรือไง
เดี๋ยวค่อยจุด
อ๋อ
สว่างตาแตกอ่ะ
ใช่เหรอ
ผมคอยดูเถอะ
อันนี้เขาเรียกว่าเจ้าพายุหรืออะไรใช่ไหม
เกียงเจ้าพายุ
ชื่อเต็มๆตะเกียงเจ้าพายุ
โซล่ารุ่นโซล่าห้าร้อยแรง
มีรุ่นด้วย เย็ดโด
คอยดู คอยดูนะครับว่ามันจะสว่างตาแตกขนาดไหน
สว่านตาแตกถ้าตาไม่แตกอ่ะ
เอาจริง เจ็บตา
ผมมากระเจดอ่ะ เอาเลย ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผม จุดตะเกียงมึงฉีดอะไรเข้าไปอ่ะ
หืมน้ำมัน
อ๋อเหรอ
หายแล้ว
เร็วดิเร็ว
เดี๋ยวดี ใจเย็น
กินอย่างเดียวไม่สนใจกูเลยนะ เฮ้ยใช้ได้อยู่ เร็วๆ
อืมต้องชัดมาก
เสียงเพลงมันเข้ากล้องหมดแล้วเนี่ย
เนี่ยกูก็มีจังหวะดนตรีในหัวใจยิงแสบ
เฮ้ย
เอ้า มันไม่เติมให้เขาล่ะ
เฮ้ย
เออมันสว่างจริงด้วยว่ะ
เออว่ะสว่างมาก เอาก็เจอให้หน่อย
อ๋อมันเร่งเออมันเร่งความสว่างได้ด้วยว่ะ
เออว่ะ
เฟี้ยว
เลิศมาก ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเด้อ
จ้า
อื้อ สว่างจริง
เออสว่าง
เหมือนเปิดหลอดไฟอ่ะ
ใช่แต่แม่งแสบตานะดูเงี้ย
<laughs>
แม่งส่องตาพอดี
แจ๋ว